ปาณาติปาตาเวระมณี อทินนาทานาเวระมณี กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี มุสาวาทาเวระมณี สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย สาธุก่อนพระอาจารย์ เฮ้ยร้อน เอาทุกคนนะตรงๆเอามือวางบนโต๊ะ เอามือวางที่หัวเข่า เออไม่หัวเข่า ตีตีตี เออ พอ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 เฉย ตั้งต้นจิตไปที่มือขวามือขวายก มา ลิ วาง มือซ้ายยก มา ลิ วาง มือซ้ายยก ลิ ไป วาง มือขวายก ลิ ไป วาง บนเข่าบนเข่า นี่ช้าๆนะ ตั้งต้นจิตไปที่มือขวามือขวายกหนอ มาหนอ ลิกหนอ วางหนอ มือซ้ายยกหนอ มาหนอ พลิกหนอ วางหนอ ค่อยๆหลับตาลง อ้าวทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้น พระอาจารย์ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีคนแอบหลับมีไหม แล้วแล้วถ้าพระอาจารย์ให้นอนน่ะจะหลับไหม เอางี้ เดี๋ยวเราทดลองการหลับดีกว่า เราเพียงอะไร เออ มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด เดี๋ยวนะพระอาจารย์ต้องมาร้องเพลงให้ฟังเหรอเนี่ย พระอาจารย์ต้องมาร้องเพลงพวกเราฟังเหรอกล่อมนอนเหรอ เอางี้ ทดลองดีกว่า เอ่อทุกคนเดี๋ยวท่านอนเรานอนท่าไหนกันนะ เอามือลองไหม เอางี้ช้าๆนะช้าๆนะ นั่งตรงๆนั่งทุกคนนั่งตรงๆหลังตรงคอตรงหน้าตรง พระอาจารย์ให้ทุกคน ค่อยๆนอนลงไป ค่อยๆนอนค่อยๆนอน ทุกคนค่อยๆนอนลงไป พระอาจารย์จะร้องเพลงให้ฟังก็พระอาจารย์เป็นพระเนาะสวดมนต์ดีกว่า นอนลงไปดินอนดิเดี๋ยวสวดมนต์ เดี๋ยวสวด เดี๋ยวสวดมนต์ให้ฟัง อ่า เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุริกตา ยะยานีกตายวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริกิตายะสุสมารัตถายะเอกา ทัสสานิสังสาปาติกังขา กัตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขัง ปฏิพุทธตินปาปะกัง สุปินังปัสสติมนุสสานัง ปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันตินาสอักขิวาวิสังวา สัทธังวากมติตัวตังจิตตัง สมาธิยติมุขวันโน วิปัสสิตติอสัมมุลโห กาลังกะโดติอุตตริง อัปปติวิชันโต พรัมมโรกูปโค ติ เมตตายภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะ พหุริกตายะญาณิกตายะ ปริกิตายะสุสมารัตถายะ อิเมเอกาตสานิสังสา ปาติกังคาติธรรมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนเต หลับไหม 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 เหมือนจะหลับแต่มันตาแป๋วมันหลับยังไงวะ นอนไว้นี่นอนไว้นี่
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong.
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong.
Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang dong, ding dang dong. Are you sleeping? Are you sleeping, Brother John? Brother John? Morning bells are ringing, morning bells are ringing, ding dang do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 ng.